แป้นพิมพ์อักษรเบลบนกู o g l e ท a l k b a c k เก้าจุดหนึ่งช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนีไปหนึ่งสี่หนึ่งสี่พระภูมิใจเสนอเสพสื่อวันละนิดเจ็ดแจ่มใสเฮ้จิตอุปนิตอุ้ยสวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ แป้นพิมพ์อักษรเบลจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีใหใ้ได้ใช้งานกันมาแล้วระยะหนึ่งนะครับแต่ผมเองก็ยังไม่ได้ทำสื่อพะอัปเดตเป็น Talkback 9.1ก็เลยลองมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าหน้าปจิบันใช้งานได้อยู่ไม่กี่ภาษานะครับที่มีในส่วนของให้ใช้งานกันเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันดีกว่าไปที่การตั้งค่า Talkback เปิด Talkback เมนูกันเลยครับ เมนูท็อกบั๊กการดำเนินการแลวเราก็ไปหาเมนูซอนหน้าจอคํำเสี่งเสียงการค้นการตั้งค่าท็อกบั๊กเจอแล้วการตั้งค่าท็อกแบ็กครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาจนเจอการตั้งค่าท็อกแบ็กแล้วหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งเข้าไปการตั้งค่าท็อกบั๊แล้วก็ปัดมาเรื่อยๆเลยครับผมจนเจอแต่งท่าทางสํากรับแต่งเมฆแ้นทีมอักษรเรียว แป้นพิมพ์อักษรเร็วนะครับผมของผมเองเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าพอเคาะเข้าไปแล้วของผมเนี่ยมีการเปิดใช้งานมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนท็อกแบ็ก9.1แล้วก็เลยถูกเปิดเวลวของท่านอาจจะมีการถามนะว่าจะใช้หรือไม่ใช้อย่างไรนะครับแต่ของผมเองตอนนี้เปิดใช้งานแล้วเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้แป้นพิมพ์อักษรเร็วแป้นพิมพ์อักษรเร็วกลับปุ่มอยู่ในการตั้งค <ใน S 2> ่าท็อกแบ็กเนี่ยก็จะมีแป้นพิมพ์อักษรเร็วให้เราได้ใช้งานกันแล้วสําหรับใครที่ ถนัดใช้งานเบลนะครับแต่เราจะมีการใช้งานโดยการใช้นิ้วทั้งหมด6นิ้วเนาะชี้กลางนางมือซ้ายและมือขวาสัมผัสบนหน้าจอแทนการใช้การเขียนเบลตรงนี้คนที่เคยใช้งานบนระบบปฏิบัติการ iOS ก็คงจะคุ้นเคยกันแต่ตอนนี้บน Android ก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับอันนี้ผมก็บันทึกหน้าจอไว้ด้วยไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเห็นเป็นไงเนาะโอเคครับผมปัดขวาสำรวจกันก่อนครับท่นทีมอักษรเรีว แป้นพิมพ์อักษรเบลวิธีใช้แป้นพิมพ์อักษรเรยลิยูในรายการอ,อันนี้ถ้าอยากรู้วิธีการใช้ก็เคาะตรงนี้เข้าไปอ่านได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันเนาะปิดก่าครับภาษาที่ใช้พิมพ์ ified English อเนฟายติงเค l เทเรลภาษาที่ใช้พิมพ์เนี่ยก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปสารวจตอนนี้มีภาษาอะไรบ้างครับตอนนี้ก็เป็นอังกฤษภาษาอังกฤนะษเนาะภาษาที่ใช้พิมพ์อาหรับอยู่ในรายการก็มีอาหรับภาษาที่ใช้ อาหรับภาษาสเปนภาษาสเปนแล้วก็เลือกไว้อเนฟายต์อิงเลสเบลเขาก็เลือกไว้เป็นอิงเลสเบลเนี่ยครับน่าจะเป็นยูนิฟายนะฮะอเ i ฟายเนี่ยยกเลิกตกลงเราก็ตกลงไปก่อนก็นมีให้เลือกออแค่เท่านี้เนียภาษาที่ใช้พิมพ์อเนฟายต์อิงเลสเบลไม่มีรายการไม่มีไทยเบลเนาะดังนั้นก็ ตอนนี้ก็พิมพ์ได้แต่ A B C ถึง Z เนาะครับผมดูท่าทางสัมผัสทั้งหมดอ่าโอเค,อเคก็ก็มีเดี๋ยวเราสำรวจเมนูให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูท่าทางสัมผัสทั้งหมดว่าแต่และท่าทางใช้ทําอะไรกันบ้างเลยเอาปรับให้เข้ากับวิธีที่คุณถืออุปกรณ์อ่าเลเยอร์เนี่ยก็คืออ่าโดยค่ามาตรฐานเนี่ยก็จะให้ในส่วนของ เราจับมือถือเนี่ยเป็นแบบแนวนอนอพอร์ตชาร์จอยู่ทางด้านขวาแล้วก็หันหน้าจอออกนอกตัวเราก็คือกล้องหันหน้าเข้าตัวเราหน้าจอหันออกด้านนอกนะครับผมวิธีการถือที่เป็นค่ามาตรฐานหรือเขาบอกวางบนโต๊ะก็เป็นอีกเลเยอร์หนึ่งดังนั้นเรื่องของเลเยอร์การจับมือถือกอ็เดี๋ยวเราจะใช้ค่ามาตรฐานก่อนแต่เพื่อนๆถ้าอยากใช้ท่าทางอื่นอย่างเช่นวางบนโต๊ะเนี่ยจะใช้ยังไงก็เดี๋ยวไปเรียนรู้อีกทีหนึ่งโอเคครับ รวมจุดที่กดไว้ทั้งหมดแต่ละจุดที่กดเป็นส่วนหนึ่งของอินพุตแม้ว่าจะปล่อยจุดนังก่อนจุดอื่นๆเปิดสวิวิ์อ่าก็คือ,อรวมจุด อย่างเช่นเราแตะนิ้วชี้ลงไปก่อนแล้วนิ้วกลางมือซ้ายนะนิ้วชี้ลงไปก่อนมือซ้ายก็เป็นตัว A ใช่ไหมครับถ้านิ้วกลางลงไปต่อปุ๊บแล้วยกขึ้นพร้อมกันหรือ,อยกขึ้นพร้อมกันปุ๊บก็จะกลายเป็นตัว B อย่างเช่นถ้าเราอยากกดตัว C ก็เป็นต้องเป็น1กับ4 1กับ4เนี่ยวิธีการจับนะครับเราจะใชะ้จับมือถือเป็นแนวนอนอหันหน้าจอออกด้านนอกแล้วก็พอชาร์จอยู่ทางด้านขวานะครับนิ้วชี้มือซ้าย คือจุดหนิ้วกลางจุด2นิ้วนางจุด3นิ้วชี้มือขวาอ่าแตะลงไปบนหน้าจอเนี่ยทางฝั่งขวาก็จะเป็นจุด4อ่านิ้วกลางเป็นจุด5แล้วก็นิ้วนางเป็นจุดหอันนี้ถึงด้านมือขวาเท่ากับมือซ้ายเนี่ยเป็นจุด1 2 3มือขวาเป็นจุด4 5 6นะครับผม ถ้าผิดพลาดยังไงเขาขออภัยนะครับเรื่องเบลล์นี่เขาก็ค่อนข้างเก่งเหลือเกินไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะโอเคครับต่อกันดีกว่าจุดแบบย้อนกลับสลับตำแหน่งจุดเช่นเพื่อให้จุดหนึ่งและจุดสี่สลับที่กันปิดศงอ่าให้จุดหนึ่งบางคนบอกว่าอยากให้จุดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองสามยมาอยู่ทางด้านขวาแทนก็ตรงนี้เปิดไว้ได้แต่ของผมก็ปิดไว้อยู่ใช้ค่ามาตรฐานกันก,นก่อนแล้วกันครับรู้ว่าสามารถที่จะตั้งได้เนาะอ่า โอเคครับอันแรกอันเมื่อกี้ก็ให้กดกดรวมๆกบหัวข้อนี้ยจุดที่กดไว้ทั้งหมดแต่ละจุดที่กดเป็นส่วนหนึ่งของอินพุตแม้ว่าจะปล่อยจุดนั้นก่อนจุดอื่นๆเปิดสวิตอ่าตัวนี้ครับก็แม้ว่าจะปล่อยจุดนั้นก่อนเปิดสวิตอ่เปิด,ดไ้โยการอธิบายและอ่านออกเสียงสิ่งที่พิมพ์เสียงสะท้อนขณะพิมพ์อ่านตัวอักษรและคําทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็ดีนะครับให้อ่านนั้งตัวอักษรและคําที่เราพิมพ์ลงไปอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับที่มีให้ตั้งค่าได้ผมเองต้องบอกว่าเมนูเนี้ยผมใช้ ไม่ค่อยคล่องยังไงไปฟังท่าทางสมัมผัสพร้อมๆกันดีกว่าว่าเมื่อเราเปิดแป้นพิมพ์อักษรเบลแทนแป้นพิมพ์อังกฤษแป้นพิม ไทยเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วต้องเป็นอักษรเบลเมื่อเปิดแล้วจะกลายเป็นแป้นพิมพ์อังกฤษทันทีไปดูท่าทางสัมผัสกันดูท่าทับดูท่าทางสัมผัสท่าทางสัมผัสของแป้นพิมพ์อักษรเบลเข้ามาที่ปุ่มดูท่าทางสัมผัสนะครับถ้าอาค่ไปทางท่าทางสัมผัสของแป้นพิมพ์อักษรเบลไหมอยู่ในรายการเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะครับหากต้องการเว้นวรรคให้เลื่อนไปทางขวาอยู่ในรายการถ้าต้องการเว้นวรรคหนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาอหากต้องการลบให้เลื่อนไปทางซ้ายอันนี้คือมือถือตามแนวนอนนะครรับบถ้้าาตองกล ตัวอักษรที่เราพิมพ์ผิดไปก็1นิ้วปัดไปทางซ้ายอ่าต่อครับหากต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ให้ใช้2นิ้วเลื่อนไปทางขวามือถือตามแนวนอนนะครับถ้าต้องการขึ้นบรรทัดใหม่2นิ้วเลื่อนไปทางขวาหากต้องการลบคำให้ใช้2นิ้วเลื่อนไปทางซ้ายสองนิ้วเลื่อนไปทางซ้ายลบคำอ่าก็คือเว้นวรรคเนี่ยปัดขวาใช่ไหมครับลบตวัวอักษรเว้นวรรคเนี่ยก็คือตัว เว้นวักหนึ่งตัวอักษรก็คือปัดขวาลบหนึ่งตัวอักษรคือปัดซ้ายแต่ถ้าอยากลบคำน้ำก็สองนิ้วปัดซ้ายสองนิ้วปัดขวาขึ้นบรรทัดใหม่ช่วยผมจำด้วยนะผมลืมหมดแล้วเนี่ยหากต้องการซ่อนแป้นพิมพ์ให้ใช้สองนิ้วเลื่อนลงสองนิ้วปัดลงเนี่ยซ่อนแป้นพิมพ์หากต้องการเปลี่ยนไปใช้แป้นพิมพ์ถัดไปให้ใช้สามนิ้วเลื่อนลงสามนิ้วปัดลงเนี่ย เปลี่ยนแป้น <fe> พ <Jean> ิมพ์ไปเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษที่เป็นแป้นพิมพ์บปกติของซัมซุงของจีบอร์ของ N e x t App หรืออะไรต่างๆนะครับผมเริ่มสับสนแล้วนะหากต้องการส่งข้อความให้ใช้2นิ้วเลื่อนขึ้น2นิ้วปัดขึ้นเรากดอยู่ในลายอยู่พิมพ์เสร็จแล้วอยากจะส่งเลยก็2นิ้วปัดขึ้นไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูหากต้องการดูความช่วยเหลือและตัวเลือกอื่นๆให้ใช้3นิ้วเลื่อนขึ้น3มนิ้วเลื่อนขึ้นดูความช่วยเหลืออื่นๆเนาะเสร็จสิ้นอ ประมาณนี้คุณจําได้ไหมผมมาลืมหมดแล้วนะผมมาลืมหมดแล้วว่าแต่ละคําสั่งทําอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาทบทวนอีกทีผมจะลองเข้าไปที่ช่องค้นหานะครับวิ่งก้าวเกฟลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยตอนนี้แป้นพิมพ์ไทยแล้วนะครับเครื่องของผมเนี่ยมี3แป้นพิมพ์คือแป้นพิมพ์ไทยของ g b o a r แเป็นพิมพ์อังกฤษของ g b o a r แล้วก็เป็นพิมพ์อักษรเบลเพื่อนเอนเมื่อเปิดแล้วคุณก็จะมีแป้นพิมพ์เพิ่มเหมือนผมผมก็จะไปที่ next language หรือภาษาถัดไปจุลภาพจุลภาษาถัดไปนี่ภาษาถัดไปปึ๊บเคาะปั๊บ showing English as w ภาษาอังกฤษละ g b o a r เป็นภาษาอังกฤษอ่าผมก็ต้องหา next language ต่อก็คือข้างๆ space bar นะครับสาหรับตัว g b o a r จะมีปุ่มนี้หรือถ้ากดปุ่ม Space Bar ค้างไว้แล้วก็ไปเลือกเอาเองได้นะครับผมอ่า ในกลางควีนในกลางเกตป๊บอ่ากำลังแสดงด้นทีมอักษรเรวใช้สามนิ้วเลื่อนขึ้นเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมอ่าสามนิ้วหน้าจอออกสามนิ้วเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมเขาบอกว่าอ่าตอนนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงผมไม่ชัดนิดนึงนะเพราะหน้าจอหันออกแล้วหน้าจอหันออกนอกตัวผมแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะกดตัวเอนะครับผมใช้ผมตอนนี้หน้าจอหันออกนอกตัวปับหน้าจอหันออกนอกตัวแล้วใช้สามนิ้วเลื่อนขึ้นเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมเขาบอกสามนิ้วเลื่อนขึ้นเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับพอ สำหรับชาร์จหรือ,อแต่ละเครื่องเนี่ยโดยสนยีรสหร่พอสรชาร์จอยู่ตรงด้านตูดน,นะก็พอททางด้านขวาอาเสร็จแล้วคราวนี้ผมใช้นิ้วชี้มือซ้ายอ่าเวลาลงไปบนหน้าจอทางด้านฝั่งซ้ายปึ๊บอ <A. S 1> นี่เอถ้านิ้วชี้และนิ้วกลางก็เป็นจุด1,2ก็จะเป็นบี <B. S 1> ถ้าคราวนี้จะพิมพ์ตัวหนึ่งสองสามเนี่ยก็คือหนึ่งสองสามก็คือชี้กลางนางมือซ้ายจุดสี่ห้ก็คือนิ้ว ชี้กลางนางมือขวาชี้เป็น4นะกลางเป็น5นางเป็น6นะครับสำหรับมือขวาอ่าก็คือชี้เป็น1 2 3สองสทางด้านซ้ายแล้วก็ชี้เป็น4ี่ห้าหก็คือเพื่อนๆคงไม่งงเนาะผมเองยังงงเองเลยอ่ะจุดหนึ่งคือนิ้วชี้มือซ้ายจุด2นิ้วกลางมือซ้ายจุด3คือนิ้วนางมือซ้ายนิ้วเลื่อนขึ้นคือดูตัวเลือกเพิ่มเติมจุด4ี่คือนิ้วชี้มือขวาจุด5คือนิ้วกลางมือขวาและจุดหคือนิ้ว นางมือขวาอ่ะโอเคถ้าอยากจะพิมพ์ c ก็ต้องเป็นเอ่อหนึ่งสี่ผมก็ใช้นิ้วชี้ทั้งสองนิ้วเลยปึ๊บ c นี่ c ถ้า d ก็ต้องเป็นหนึ่งสี่ห้าก็คือนิ้วชี้มือมือไหนนิ้วชี้มือซ้ายแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วกลางมือขวาปึ๊บ d นี่ d e นี่อะไรนะหนึ่งห้าใช่ไหมนิ้วชี้มือซ้ายนิ้วกลางมือขวาปึ๊บ e นี่ครับผม f ก็ต้องเป็นหนึ่งสอง อ่านิ้วชี้นิ้วกลางมือซ้ายแล้วก็หนึ่งสองสี่ใช่ไหมนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้มือขวาปุ๊บนี่ F อนะประมาณนี้เนาะแล้วเขาบอกว่าถ้าจะเว้นวรคให้หนึ่งนิ้วปัดมาทางขวาของตัวเองปุ๊บอ่าบัคเดฟอ่านิ่งสิบสกเกวเนว้นวอีกหนึ่งนิ้วปัดขวาวัอ่าถ้าอยากจะลบก็หนึ่งนิ้วปัดซ้ายลบวัดแล้วลบวรคแล้วหนึ่งนิ้วปัดซ้ายลบวัดแล้วลบอีกแล้วถ้าลบอีกหนึ่งนิ้วปัดซ้ายลบ F อ่า F แล้วเขาบอกว่า ถ้าอยากจะขึ้นบรรทัดใหม่สองนิ้วปัดไปทางขวาฟึบโชวิ่งสิสเเินองนิ้วปัดทางขวาอีกอ่าววักเ๋ยวอ้าวทำไมกลายเป็นวักก็ขึ้นบรรทัดหรือเปล่าสองนิ้วปัดซ้ายอันเดี๋ยวเดี๋ยวสองนิ้วปัดซ้ายลบวักแล้วลบวักลบวักแล้วลบวักแล้วโชวิ่งสิบสเกีเชิญ์ลางข้อความแล้วโชวิ่งเก้าสเกีเขาบอกวักแต่จริงจริงมันเกิดอะไรเป็นขึ้นบรรทัดนะครับแล้วถ้าผมสองนิ้วปัดไปจนสุดเนี่ยก็คือเขาก็ลบสิ่งที่ผมพิมพ์เนี่ยเนี่ยเอจุลภาพอ่าดีอ่าเอ L อ่าเคอเคก็คือนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางอ่าอ่าโอเคผมอ่าเดี๋ยวเป็นตัวอะไรดีปึ๊บออ่า B แล้วถ้าผมจะลบทั้งหมดผมก็ก็คือลบคำที่ผมพิมพ์มาทั้งหมดที่ยังไม่ได้เว้นวรรคนะก็สองนิ้วปัดซ้ายลบเบเกฟแล้วเดี๋ยวผมพิมพ์ A B อ่าแล้วถ้าอยากที่จะส่งเลยก็สองนิ้วปัดขึ้นใช่ไหมกำลังส่งข้อความเนี่ยส่งแล้วซ่อนแป้นพิมพ์แล้วอ งหดโอเคเดี๋ยนะครับเขาซ่อนแป้นพิมพ์แล้วตอนนี้แต่เขาบอกถ้าซ่อนยังพิมพ์ได้นะเปเาช่องแก้ไขเดี๋ยนะครับอ๋อเดี๋ยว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 โชว์ว<อ>ิ่งแปดสเกฟเจร์กำลังแสดงแป้นพิมพ์อักษรเรียวเขาบอกถ้าอยากจะเปลี่ยนแป้นพิมพ์ออให้ใช้ตอนนี้แป้นพิมพ์อักษรเบลขึ้นมาแล้วนะครับสามนิ้วปัดลงปุ๊บ กำลังแสดงแป่นพิมพ์ไทยไทยอ่าโอเคกลับมาแล้วก็ประมาณนี้ละกันนะครับสําหรับผมอ่าตอนนี้กลับมาเป็นหน้าจอแนวตั้งเหมือนเดิมนล้วนะครับอ่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อกี้เป็นไงตอนนี้ก็พิมพ์แป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยดอสระสระได้เหมือนเดิมละซึ่งการใช้แป้นพิมพ์อักษรเบลเนี่ยเราจะใช้หน้าจอเป็นตัวจุดเบลตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยนะครับคุณอาจจะอ่าผมโฮมอมมาก่อน คุณซ้อนแป้นพิมพ์แล้วตอนที่คุณอยู่ในค้นหาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับค้นหาเพิ่มเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์อักษรเบล์เปลแป้นพิมพ์ครับเดี๋ยวผมผมกดเว้นวรรคค้างไว้ที่แป้นพิมพ์อักษรจีบอสหรือซัมซุงเนี่ยครับก็ได้แล้วก็ปัดไปหาไ ยังไม่เลือกตุ่มตัวเลือก English a s สติกยังไม่เลือกตุ่มตัวเลือกแป้นพิมพ์อักษรเร็วของ t ็การกด Space b a าบน Gboard หรือแป้นพิมพ์ของ Google เนี่ยหรือ Samsung ก็เหมือนจะด้วยนะอ่าก็จะเป็นการแสดงแป้นพิมพ์ทั้งหมดที่เราเปลี่ยนได้อย่างเช่นตอนนี้มีไทย i Gboard English Gboard แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์อักษรเบลผมก็เคาะไปที่แป้นพิมพ์อักษรเบลป๊บปกำลังแสดงแป้นพิมพ์อักษรเร็วแป้นพิมพ์อักษรเบล้ามาผมก็ใช้สามนิ้วเลื่อนขึ้ หันหน้าจอออกจากออกนอกตัวแล้วก็ป่มพอชาร์จอยู่ทางด้านขวาแล้วพิมพ์ไปอ่า b, b l, c, l c, อยากจะลบทีละตัวหนึ่งนิ้วปัดซ้ายลบ <L>, C แล้ว <L, S 1> อยากจะเว้นวรรคหน,นิ้วปัดขวาจำจำําจําท่าทางสัมผัสไม่ได้3นิ้วปัดจากล่างขึ้นบนปุ๊บ ซ่อนแป้นท้แล้วตัวเลือกแป้นทิมพอักรละับมาจับหน้าจอเหมือนเดิมตอนนี้ก็ใช้ไม่ย่ออยู่ท่าทางทองแบ็กเหมือนเดิมดูท่าทางสัมผัสทั้งหมดคุณก็สามารถที่จะดูท่าทางสัมผัสทั้งหมดเปิดบทแนะนําเปิดบทแนะนําได้ด้วยตรงนี้คุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งไปเขาก็จะสอนแสดงแป้นทีมอักษรเร็วดิสันกาเวอร์เนี่ยเขาจะสอนเราเลยนะครับบทแนะนําเนี่ยเขา เขาจะสอนเราทุกอย่างเลยเนี่ยอ่าโอเคแป้นพิมพ์อักษรเบรลวให้คุณแตะหน้าจอเพื่อป้อนอักษรเบรลวแบบ6จุดได้คุณกําลังใช้อ n i f ี้ไ e ต์อิงคลิทเบรลหากต้องการเปลี่ยนภาษาที่พิมพ์ให้ไปที่การตั้งค่าท็อกบคัคคุณต้องถือและใช้โทรศัพท์ด้วยวิธีที่ต่างออกไปเพื่อพิมพ์อักษรเบรลว ผมถัดไปอ่านี่เราก็กดปัดความมาที่ถัดไปแล้วก็เริ่มเริ่มเรียนรู้จะใช้ท่าทางสัมผัสพอกบั๊ตามปกติไม่ได้จะใช้ไม่ได้ขณะใช้แผ่นทิมอักษรเรียวก่อนอื่นให้ถือโทรศัพท์โดยหันหน้าจอออกจากตัวแล้วอโทรศัพท์ให้อยู่ในแนวนอนแนวนอนแล้วแนวนอนแล้วทำไงต่อปุ๊บไงต่อก่อนอื่นให้ถือโทรศัพท์โดยหันหน้าจอออกจากแล้วยังไงครับหันหน้า อ้าวตอนนี้เครื่องเครื่องเงียบไปเลยครับตอนอ<ม>ื่นให้ถือโทรศัพท์โดยหันหน้าจอออกจากตัวแล้วยิงโทรศัพท์ให้อยู่ในแนวนอนควรใช้ทั้งสองมือจับปลายด้านซ้ายและ,ขว,ะขวาของโทรศัพท์ให้มั่นคงคนะวรใช้มือขวาจับปลายด้านที่มีพอร์ต USB วางนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางทั้งสามนิ้วบนหน้าจอ,อและใช้นิ้วก้อยและนิ้วโป้งประคองโอโ๋อเหรอปึ๊บอะ อาตอนนี้เครื่องค้างไปเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นให้ถือโทรศัพท์โดยหันหน้าจอออกจากตัวแล้วยิงโทรศัพท์ให้อยู่ในแนวนอนควรใช้ทั้งสองมือจับปลายด้านซ้ายและขวาของโทรศัพท์ให้มั่นคงควรใช้มือขวาจับปลายด้านที่อยู่้นแล้ื่อวางนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางทั้งสามนิ้วบนหน้าจอและใช้นิ้วก้อยและนิ้วโป้งประคองโทรศัพท์ไว้เมื่อพร้อมแล้วให้แตะหน้าจอสองครั้งเพื่อดําเนินการต่อหากต้องการจับจกแป้นพิมพ์อักษรเร็วให้ใช้สามนิ้วเลื่อนลงไปทางพื้นด้านล่างวิธีนี้เป็นการเปลี่ยนกลับไปใช้แป้น เขาบอกแล้วว่าถ้าต้องการเริ่มบทแนะนําให้หนึ่งนิ้วแต่สองครั้งถ้าเราฟังไม่จบแบบเมื่อกี้จะเกิดเหตุการณ์เหมือนผมหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งหันหน้าจอออกให้หน้าจอหันออกจากตัวใช้มือทั้งสองจับปลายด้านซ้ายและขวาของโทรศัพท์โดยให้นิ้วชี้นิ้วกลางและเริ่มนะครับต่อไปลองพิมพ์ตัวอักษรเขาบอกให้พิมพ์ c และ d a b b c แตะจุดหนึ่งสี่เพื่อพิมพ์ตัวอักษร c แตะจุดหนึ่งสี่ห้าเพื่อพิมพ์ตัวหนึ่งสี่ห้าตอนนี้คือปัญหาคือ คอควายอ้าวกลายเป็นคอควายได้ด้วยเหรอ4 5เพื่อพิมพ์ตัวอักษรด D อ้าวคอควายทำไมกลายเป็นคอควายอ้าวไหนบอกพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้คอควายแตะจุดหนึ่ง4 5เพื่อพิมพ์ตัวอักษรดีจุดหนึ่ง4 6 D หากต้องการลบตัวอักษรให้เลื่อนไปทางซ้ายนองเลยผมลบลบลบดี D ล้วทำไมตอนนี้มันมันเหมือนกลับด้านเลยเพื่อเพื่อนนองเลยอ่า ลบตัวอักษรแล้วอ่าอันนี้ถูกแล้วอันนี้ลบตัวอักษรแล้วลบตัวอักษรหากต้องการเว้นวรรคให้เลื่อนไปทางขวาอ<ะ>่าเลื่อนทางขวาลเลยลองเลื่อนอปัดทางขวาลองปัดทางขวาเว้นวรรคต้องการซ่อนแป้นพิมพ์ให้ใช้สองนิ้วเลื่อนลงอ่าส,ส,สองนิ้วปัดลงสองนิ้วปัดลงปุ๊บซ่อนแป้นพิมพ์โดยปกติวิธีนี้จะเป็นการซ่อนแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์อักษรเร็วจะเปิดอยู่ตามเดิมเพราะคุณยังอยู่ในบทแนะนําหากต้องการเปลี่ยนไปใช้แป้นพิมพ์อื่นให้ใช้สามนิ้วเลื่อนลงลองเลยอ๋อสามนิ้วเลื่อนลงสาม แป้นทิมถัดไปโดยปกติวิธีนี้จะเป็นการเปลี่ยนไปใช้แป้นทิมถัดไปคราวนี้คุณอยู่ในแป้นทิมอักษรเรียวเพราะคุณยังอยู่ในบทแนะนํา คุณพิมพ์ในโหมดบนโต้โดยวางโทรศัพท์ราบลงบนโต้ได้ด้วยหากต้องการจบบทแนะนําให้ใช้สามนิ้วเลื่อนขึ้นแล้วหาตัวเลือกจบบทแนะนาอ๋อสามนิ้วเลื่อนขึ้นสามนิ้วเลื่อนขึ้นเมน,นูตัวเลือกเปิดอยู่โทรศัพท์กลับมาดูท่าทางสัมผัสจบบทแนะนาจบบทแนะนาการสแสดงแป้นพิมพ์อักษรเรวถือโทรศัพท์ปี๊หันหน้าจอออกจากตัวยิงโทรศัพท์ให้อยู่ในแนวนอนแล้วเริ่มพิมพ์กําลังแสดงแป้นพิมพ์อักษรเรลโอเคครับมนิ้วปัดลงป๊อปกำลังแสดงแป้นพิมพ์อ่าเปลี่ยนนะครับโอเคครับพ ไม่อยู่ในรายการถ้าคุณอยากจะลองใช้เนี่ยคุณจะโดนเขาสอนแบบผม,มเมื่อกี้พอจะเริ่มบทการเรียนการสอนเนี่ยคือต้อง1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับบางทีถ้าเราฟังไม่จบเราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะตกลงเขาจะให้เราทำยังไงก็คือ 1, นึิ้วแตะสครั้งแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปตามเขาจนจบนะเรียนรู้ไปตามเขาจนจบคุณก็จะได้รู้วิธีการใช้งานแป้นทีมอักษรเบลแบบครบเลยมเมื่อกี้เนี่ย ผมก็งงๆแบบเพื่อนอย่างนี้แหละครับอ่าก็เราจะใช้ท่าทางที่เราคุ้นเคยกับ Talk Back ไม่ได้เพราะว่าจะเป็นท่าทางที่เขาใช้บนแป้นพิมพ์อักษรเบลเท่านั้นลองนำวิธีที่ผมเองก็เอ่อเข้าใจอักษรเบลประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยผมเองอาจจะใครที่พิมพ์เบลเร็วเนี่ยเคยพิมพ์ในส่วนของอตัวเบลที่เป็นพิมพ์ดิดเบลการใช้นิ้วมือบนหน้าจออย่างเงี้ยก็ค่อนข้างง่ายขึ้นแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันเอ๊ะ เราจะพิมพ์ภาษาไทายพิมพ์ได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ทำไมมีคอควายมาด้วยเนาะเออหรือว่ามันต้องมีเทคนิคในการพิมพ์ ว่าถ้าจะพิมพ์คอควายทํำยังไงเนาะแต่เมื่อกี้ทำไมมีคอควายมาด้วยอะแต่ว่าตอนให้เลือกภาษามันไม่มีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเจอทิปเทคนิคอะไรว่าใช้างานภาษาไทยได้แล้วจะนํามาบอกเล่า90กันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับบทเรียนความรู้่การใช้แป้นพิมพ์อักษรเบลพร้อมกับบทเรียนที่เขามาสอนแล้วผมก็มาฟังแล้วก็ทําตามให้เพื่อนๆดูว่าเมันทําได้จริงนะกับการใช้งานแป้นพิมพ์อักษรเบลแต่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับสาหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมสุชาิวช นีนันนะครับสื่อการเรียนรู้จากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนามุนที่คนตาบอดไทยนะครับฝากไว้ด้วยครับกับ1414 Plus 1414 Plus ทุกๆบริการกับผมนายหมอคอมสีโชว์ครับโซ่หมอคอม